ถ้าเขากินลำก็กินนัก เขากินบ่ลำก็สามกำ สี่กำ
แล้วจันทร์สมทำลำก่ออุ๊ย
ลำ
วันนี้เราจะทำเมนูอบไก่เมือง อบไก่หม้อดิน โอ้ย ทำไมมันเปิดยากวะ อ๋อมา แม่จะต้องหั่นข่าก่อน ไก่ตัวแค่นี้แม่จะใส่ครึ่งหัวนะลูกนะแค่นี้แล้วก็หัวหอมเนี่ยแม่จะใช้ประมาณสี่หัว หรือห้าหัว
อื่นประมาณ
หอมแดงหอมแดงแดงก็ได้แต่ว่าแม่ชอบหอมแดงนี้เพราะว่ากลิ่นมันฉุนพวกนี้ตะไคร้จะใช้หัวตะไคร้ประมาณสี่หัวหรือห้าหัวเนี่ยอบไก่เนี่ยขาดไม่ได้ก็คือรากผักชีเมืองถ้าไม่มีก็ผักชีอะไรก็ได้ผักชีกรุงเทพมันเป็นหอมป้อมเปอร์เป็นผักชีพันธุ์ไทยผักชีแบบ
อ๋ออันนี้มันจะก้านมันจะแข็งกว่า
ใช่ใกล้ๆมันจะแข็งแล้วมันจะหอมด้วยลูกแล้วมันดอกมันจะเป็นสีขาว
หอมป้อมหรือผักชีเมืองเนี่ยติ๊บเคยเดินพารากอนแล้วก็เจออยู่สังเกตง่ายๆก็คือเป็นเป็นก้านแข็งๆเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ก้านมันจะออกเป็นสีม่วงๆนิดนึง
อ่า
แม่จะใช้ขมิ้นประมาณนี้ลูกนี้แค่นี้
ทำไมหม่าม้าชอบขมิ้นใต้
อ้าวก็แฟนเป็นคนใต้แม่ก็เลยต้องชอบขมิ้นใต้สิลูกเจ๊กมันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกกับข้าวอ่ะ
<laughs> นั่นพ่อหนู
โอ้ใช่ ขมิ้นใต้เนี่ยมันจะเป็นออกเหลืองแล้วมันจะหอมเวลาแกงส้มมันจะเหลืองสวยมากนี่ไง
อ่า
ไอ้นี่แม่แม่แม่หั่นแล้วนะลูกนะโอเคไอ้นี่แม่จะตำแล้วนะถามว่าพริกประมาณไหน แล้วแต่ชอบกระเทียมแม่ใช้ประมาณนี้นะลูกนะแล้วก็หนีไม่พ้นคือกะปิเชียงใหม่เอาถั่วเน่ามาถั่วเน่าเนี่ยแม่ก็ต้องใส่สองแผ่นนะ โอเคตอนนี้แม่จ๋า ล้างหม้อดิน ก็คือเอาหม้อมาตั้งถ่านไฟแล้วเอาถ่านใส่ในหม้อไม่ให้มันรั่วล้างหม้อดินหมายถึงว่ามันโดนอบมาแล้วแต่เรามาล้างอีกทีหนึ่งเอาเอาถ่านเข้าใส่ในนี้แล้วให้มันแดงแล้วพอมันแดงปุ๊บหม้อมันจะได้ทนอีกถ้าไม่ล้างนั่นคือหม้อหม้อมันจะแตกง่ายลูกอ่ะอันนี้ล้างเอาถ่านใส่ในนี้แล้วเราก็พัดถ่านให้มันแดง ติ๊บอยู่ไหนติ๊บเร็วๆมาช่วยแม่หน่อยเร็วมันค่ำแล้วเดี๋ยวแสงจะหมดแล้วลูกกำลังเป็นเทปแรกของแม่อย่าลืมโกรธแม่นะลูกนะให้กำลังใจแม่เยอะๆเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
เออมา หิ้งถั่วเน่ายกหม้อนั่นลงก่อน
ให้หนูยกหม้อนี้เหรอ
เออยกหม้อระวังมือฮ้อนก่อน
เอาไว้ไหนอะมา
เอาวางลุ่มเอาวางลุ่มวางเอาติ๊บพิงอาหอเอาปิ้งถั่วเน่าแคบเพื่อแม่ ของแม่นะแม่จะทำอบไก่เมืองนี่คือไก่เมืองนะลูกนะเพราะอะไรที่แม่ไม่ใส่เกลือก็นี่ก็คือสูตรของแม่
สูตรของแม่นี่ใครใครเป็นคนบอกมามา
โอ้ยกูกินมาตั้งแต่ละอ่อนแล้วมึงรู้เรื่องนี้เวลาคนเราซื้อมาขนอ่อนมันยังอยู่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่าทีนี้พอเราเผาไฟขนอ่อนมันก็จะไหม้ กลิ่นมันก็จะมาหอม
นอกจากไก่บ้านใช้ไก่อื่นได้ไหมมะ
ไก่บ้านคือมันจะเหนียวหน่อยถ้าเป็นไก่แก่ยิ่งดีเลยลูกมันจะอร่อยจะเป็นไก่พันธุ์เนี่ยได้แต่ถ้าให้มันออกลูกให้หมดเลยออกไข่ให้หมดเลยให้มันเหนียวให้มันแก่มากเลยเราก็มาเผาอย่างเงี้ยอืม
ไก่ฟ้าได้ไหมมะ
ไก่ฟ้านี่ไม่ไม่เคยทำนะลูกนะ
เป็ดอะเป็ดได้ไหมมะ
ไม่รู้นะเป็ดก็ไม่เคยกินเลย อย่างเงี้ยแล้วก็
อ่ะแล้วไก่อ่อนทำไม่อร่อยเหรอมะ
มันเนื้อมันจะยุ่ย
อ๋อต้องไก่เหนียวเหนียวกี่ขวบได้อะมะไก่แก่ๆนี่กี่ขวบ
มันมาเหนียว อ้าวกูก็ไม่เคยเลี้ยงไก่แล้วมึงจะมาถามได้ไงว่าไก่กี่ขวบมึงต้องไปถามคนเลี้ยงไก่เลยว่าไก่มันไข่กี่ปี ถ้ามามีหม้อดินก็ได้แต่ก็ต้องอย่าใช้ไฟแรงนะลูกนะใช้ไฟอ่อนๆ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 อ่ะลูก
ถ้าไฟแรงเกิดอะไรขึ้นมะ
มันไหม้ไงแง่ว
มาทำไมวันนี้ม้าด่าหนูเยอะจังเลยอะ
นี่ม้าด่าหนูเยอะจังเลยอะ
แล้วไฟแรงมันก็ไหม้กับลูกมันแง่วนี่หรอ บ้านนอกคอกนานี่ลูกเนี้ยปัญหาไม่มีแก๊สใช้ เนี่ยต้องใช้
หกมาม่าลิขสิทธิ์มาเดี๋ยวเขามาเก็บไม่มีตังค์
ไม่มีเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์
อันนี้แต่งเองเหรอ
เออ
อ่ะโอเคร้องต่อแต่งเองร้องต่อ
บ้านนอกคอกนา ไม่มีที่แก๊สจะใช้ ต้องใช้พัดวี เพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ โอเค
ม้าทำไมไม่ตัดคอมันออกก่อนอะ
เดี๋ยวก็เอาออกทีหลังลูก
ทำไมหนูกลัว
มันตายแล้วไม่ใช่เราทำบาปชีวิตมันต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องใช่ไหมลูกมันไม่เหมือนเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวานี่แม่ไม่ได้เสียบสักตูดเลยเนี่ยแม่ย่างทั้งตัวเลยเนี่ยวะ
แล้วทำไมหมาม่าไม่ทาเกลือ
ไม่ต้องทาลูกพ่อย่างเนี่ยมันก็หอมยิ่งกว่าเกลืออีกเพื่อรวบรัดตัดตอนนะแม่จะเอาตีนมันจีก่อนแล้วลูกนี้ บ้านเฮากินไก่บ้านเมืองเนี่ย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 โอเคนี่ตัดอย่างนี้ก่อน เนี่ยกะอกไก่บ้านนะแม่บอกก่อนนะต้องหั่นเป็นชิ้นใหญ่นะลูกนะอย่าหั่นชิ้นเล็กถ้าหั่นชิ้นเล็กเนี่ยมันจะเละมือไม่มีขายมือไม่มีขาย
มือไม่มีขายคืออะไร
มีดถ้ามันถูกมือไงลูก
โอ้โหเตือนตัวเอง
เวลาแม่หั่นอะไรแม่จะบอกว่าเตือนใจตัวเองว่ามือมันมีขาย มือมันมีขายเออเราต้องระวังตัวเองกุนจูนเอาออกลูกนี้ตูดมันก็ได้กุนจูนนี่มันจะเก็บไขมันนักกินไปนักๆเนี่ยมันจะเป็นไขมันพอกตับหลังจากแม่ทำอย่างเงี้ยลูกเนาะแม่ไม่มีก๊อกน้ำบ้านนอกนะลูกเนาะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันไม่เยอะนะคะ โอ้น้ำมันยังฮ้อนเลยลูก ใจแม่ฮ้อนเหรอน้ำมันนี่พริกที่แม่โขกเมื่อกี้นะคะเนี่ยอย่าให้ไหม้มากนะถ้าไหม้มากแล้วมันจะไม่หอมลูกอ่ะเผื่อพริกกับกระเทียมหัวหอมมันอยู่ในนี่หมดเลย ผมจะเสกกระทาเหมือนเตาแก๊สให้เร็วๆพอได้ที่หอมแล้วเนาะแล้วแม่ก็จะเอาไก่ลงเลย นี่นะ นี่ไงนะลูกนะนี่ไง อันนี้นะลูกนะใส่น้ำนิดนึงเนี่ยเขาจะไม่ไม่เหมือนแกงเขียวหวานนะลูกนะเขาจะใส่น้ำไม่มาก
หนูว่าน้ำมันเยอะไปนะมา
เดี๋ยวมึงเชื่อกูแกก็เดี๋ยวมันก็แห้ง ไฟมันลุกขนาดนี้มันจะมาแห้งได้ยังไงติ๊บเอ้ย
ทำไมวันนี้หมาด่าหนูเยอะจังเลยอ่ะ
เบ้ย
อ่ะมาม่าเป็นกุ๊กแล้วใบกุ๊กม้าไปอยู่ไหน
หายไปเสียละ
เอ้า กุ๊กปลอมเปล่า
ไปสอบกรมแรงงานนะติ๊บความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ ได้ไปเปิดร้านอาหารมาเลได้
อ่ะ
เข้าใจไหม
ภาษาจีนแล้วภาษาอะไรได้อีก
มาลายูโอ้ยมาเยอะสดับไก่นี่นะไก่บ้านนี่เขาเรียกอายำกำปง
มั่วเปล่า
ไม่มั่วอยู่เกือบซาวปีมันจะมั่วได้ไงยี่สิบปีอยู่มาลายูมันจะมั่วได้ไงวะติ๊บคำว่าอบเนี่ยคือน้ำไม่เยอะนะลูกประมาณเนี้ย
ไม่ชอบใจก็เดี๋ยวปรุงเพิ่มกับเกลือ
ใช
โอ่เค
แล้วแต่คนชอบ
อืม ก็อร่อยนะมา
ใช
ห่อมหม้อดินนะคะ
มาม่าบอกแล้วว่ามันอร่อย
หอมหม้อดินนะคะ แล้วก็ไก่เนี่ยมันมีหอมกลิ่นถ่านออกมา เดี๋ยวเราลองมาชิมกันอีกครั้งตอนที่ใส่ใบมะกรูดไปแล้ว เดี๋ยวกลิ่นเครื่องเทศมันจะออกเยอะกว่านี้อีก
มะกรูดไม่ต้องหั่นลูกถ้าหั่นมันจะไม่อร่อยโดนมีดมันก็ไม่อร่อยมีใบมะกรูดเห็นไหมเสร็จแล้วทุกอย่างก็อร่อยพอไก่สุกขามันจะหดขึ้นถ้าเราตัดชิ้นเล็กคือมันจะเละหนูลองทำดูกันนะคะ
เอาละค่ะ เสร็จแล้วมาชิมกันเนาะมาเนาะ
ค่ะชิมดูว่าอร่อยไหมใช่ไหม
อ่ะมามาล้างมือก่อน
แล้วมาล้างแล้ว
โอเค โอเค
ค่ะอาติ๊บลองชิมดู
ชิมเลยนะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อ่ากินกินไก่อบอะต้องใช้มือนะคะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อย่างนั้นมันไม่อร่อยลูก
อ๋อ original ใช่ไหม
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะอร่อยมากมันหอมหม้อดินหอมไหมติ๊บ
หอมมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อค่ะ
ตอนแรกติ๊บบอกว่าทำไมไม่ใช้กระทะหมาม้าทำไมต้องใช้หม้อดินทำไมยุ่งยากหมาม้าบอกว่าให้ชิมดูก่อนแล้วมึงมึงจะรู้ว่ามันลำหรือลำ
อ่ะพอละพอละ
อร่อยเนาะ
อ่ะยอมรับว่าเมนูนี้ของคุณจันสมนะคะ อร่อยจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครถูกใจนะคะ
อร่อยมาก
อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ
ค่ะกดไลค์กดแชร์
ไม่รู้ว่าคุณจันสมจะทำเมนูอะไรแต่รับรองว่าเด็ดมากๆค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวแม่จะสอนให้ว่าอาหารเหนือมีอย่างพ้อง
อ่ะแล้วอาหารภาคอื่นไม่มีเหรอมะ
มีอะไรบ้าง มีอาหารใต้ก็มีอาหารจีนก็มีนะ
อาหารใต้ทำเป็นได้ไงมะ
ทำไมก็ผัวคนใต้ไงอ๋อสามีคนใต้พูดไม่เพราะเลยค่ะ
<laughs> อ่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ไปกันก่อนนะคะ
สามีคนใต้ ใช่ใช่
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย สวัสดีค่ะ
ยอย่าลืมนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ